สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เรามาดูกันคลิปนี้มากันถึงวันนะคะ วันแล้ว1ถึง16 1ถึง16 กันยา ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อันนี้ <coughs> เรามาดูกันล่วงหน้านะจ๊ะ มากันที่วันแรกวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ นะจ๊ะว่าคุณจะสุขสมชื่อไหมมาดูสถานการณ์ความรักโดยรวมๆของคุณกันก่อนนะจ๊ะว่าเป็นเช่นไรบ้าง นะคะทำไมไพ่อาจารย์มันดูเยอะแยะ ขนาดนี้เนี่ย <laughs> อาจารย์ขอเคลียร์ไพ่นิดนึงมันดูเยอะแยะมากมายเลย มาดูสถานการณ์ชีวิตโดยรวมวันศุกร์การงานการเงินและก็ชีวิตรวมๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตัวตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณและก็อย่าด่าอาจารย์เยอะด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไพ่สลับได้ในการอ่านในบางครั้งนะคะมาศุกร์ เรามาดูกัน ขอดูชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อน โอ้แม่เจ้าเพจ8ดาไม่ใช่ขออภัย8ไม้เท้าการงานดีนะงานดีถ้าใครทำงานในโลกออนไลน์ทำงานดีมากๆหรือถ้าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะดีเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูให้หมดก่อนนะ โอ้ยเงินเข้าซ้ายออกขวาเงินแบบเงินมีนะไม่ใช่ว่าเงินไม่มีแต่เข้าแล้วออกเข้าแล้วออกชีวิตตอนนี้เงินทองมันจุกจิกกวนหัวใจมีสิ่งที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับโอ้โหต้อง save เหมือนคุณกำลังจะ save เงินนะอ่ะมา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ8ไม้เท้าศุกร์จ๋าการพยากรณ์1ถึง16 กันยานี้นะจ๊ะความรักความสัมพันธ์นะการงานการเงินเน้นหนักไปเรื่องของความรักแล้วกันโอเคไหมอ่ะไพ่ของ8ไม้เท้าบ่งบอกถึงอะไรการงานมีโอกาสจะก้าวหน้าในอาชีพการงานมากยิ่งขึ้นช่วงนี้เป็นการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ถ้าคุณอยากจะลงมือทำอะไรรีบๆทำเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ดีในการเริ่มต้นใหม่ๆไปทำงานใน TikTok ไปทำเรียวใช่ไหมไปทำใน YouTube ได้บางคนจะขยับขยายสาขาเปิดร้านอาหารเพิ่มเปิดร้านกาแฟเพิ่มหรือร้านขายของเพิ่มเปิดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้านก็เป็นการดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีการขยับขยายการ <coughs> เขาเรียกว่าโอกาสในการขยับขยายของการงานในหน้าที่การงานและการเงินนะคะการลงทุนการทำงานเรื่องที่ดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะจ๊ะทำไปเถอะไม่เสียเปล่าหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามขยันเข้าไว้ช่วงนี้ให้เกิดการขยันเข้าไว้นะคะจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆบางคนถ้าตกงานอยู่นะคะถ้าคุณตกงานคุณจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆการงานนั้นจะเป็นยังไงมันมีโอกาสสำเร็จมากเพราะไพ่ของ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่เราไม่รู้ว่าการเริ่มต้นมันจะเป็นการเริ่มต้นแบบไหนหรือจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้หรือเปล่าแต่มันท้าทายความสามารถของคุณมากว่าคุณจะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้ไหมอย่ากลัวกับการเริ่มต้นโอเคไหม เงินช่วงนี้เข้าซ้ายออกขวานะคะเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกมีเรื่องที่คุณต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับครอบครัวบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวคุณเป็นคนรักครอบครัวนะช่วงนี้อยู่ในอารมณ์ของการรักครอบครัว มีความรู้สึกอยากทำครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นหรือการรวมตัวการทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวครอบครัวเฮฮาปาร์ตี้ดีมีความสุขมีความสุขแต่คุณกำลังกังวลใจ ในอนาคตจะเกิดความกังวลใจในเรื่องของเงินคือ save เงินนะอยากได้เงินหรือในบางคนอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะได้บ้าน อยากได้ที่ดินให้ชีวิตคุณมีปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้น อยากจะ save เงินประหยัดช่วงนี้แบบฉันจะอยากประหยัดใจจ่ายสิ่งที่ควรจ่ายที่ไม่อยากจ่ายไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยพยายามปกติไม่ใช่เป็นคนเขียมนะปกติไม่เขียมค่ะเห็นอะไรปั๊บก็จ่ายอยากได้อะไรก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องจะเก็บเงินไว้ซื้อบ้านจะเก็บเงินไว้ซื้อที่ดินจะสร้างบ้านต้องเขียมเขียมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีคุณกำลังวาดหวังไว้คุณกำลังกังวลใจกับการวาดหวังของคุณค่ะเกิดความกังวลใจในเรื่องของการที่คุณวาดหวังไว้เนี่ยมันจะเป็นจริงได้ไหมเกิดดราม่ากับความรู้สึกเครียดอยู่ในหัวเครียดอยู่ในความรู้สึกเหมือนแบบฉันจะทำสำเร็จไหมฉันจะทำได้ไหมฉันจะโอกาสทำนั้นมันจะได้ไหมแต่คุณมีเงินมีทองแหละไม่ต้องกลัวหรอก Queen of Cup Queen ถือเหรียญเนี่ยรวยแบบเงียบๆไม่บอกใครในชีวิตของคนเราถ้าทุกวันนี้คนอื่นเขาลำบากยากเข็ญไพ่ของ Queen of Pentacle Queen of Pentacle Queen ถือเหรียญเนี่ยคุณรวยแบบเงียบๆค่ะรวยแบบรู้คนเดียวไม่บอกใครเดี๋ยวคนอื่นมาแย่ง <laughs> อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นสุขดูชีวิตมีความสุขดีนะแล้วก็จะมีการเดินทางแบบฉับพลันทันด่วนอาจจะมีเกิดการเดินทางอยู่ๆจะไปต่างจังหวัดอยู่ๆอารมณ์ฉันกำลังดีๆอยู่แล้วก็อารมณ์เสียจะไปหรือไม่ก็แบบอยู่ๆก็มีความกังวลใจในบางเรื่องจะต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยบางคนมีเกณฑ์การเดินทางถึงต่างประเทศเลยนะคะเช่นไปทำงานนะคะความรู้สึกเก่าๆมันเกิดกลับคืนมาหาคุณอีกละมันเป็นความรู้สึกของความทุกข์กายทุกข์ใจหรือดวงกำลังเปิดโชคชะตานำพาซึ่งความสำเร็จความสุขความสมหวังแต่เงินนะให้ระวัง คุณจะมีพลังงานของ King of Swords ค่ะ King ถือดาบ King ผู้อยู่ แบบบนบัลลังก์แล้ว King ผู้ต่อสู้ ลักษณะของคุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านโลกมาเยอะ ผ่านอะไรมาก็เยอะ เจ็บมาก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเข้มแข็งต่อการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางหรือตัวคุณเองได้ดีทีเดียวนะจ๊ะ ในด้านของ ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวคนไกลตัวได้หมด อาจจะมีคนไม่ชอบขี้หน้าเรา อาจจะมีแบบเราคอมเมนต์กับคนนี้ไม่ชอบขี้หน้าคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่อีโก้รุนแรงด้วยคุณไม่ยอมให้ใครมาว่าคุณฟรีๆหรอก ไม่ทำร้ายใครนะคะ แต่ไม่ให้ใครมาทำร้ายฉัน สุขจะเป็นแบบนี้ทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นทำบุญใครไปทำบุญให้กับใครหรือช่วยเหลือใครเนี่ยก็มักจะโดนละเลย ไม่ได้รับการตอบแทนสักเท่าไหร่นะจ๊ะ มีความรู้สึกของอารมณ์ที่ มันยากต่อการที่คุณจะทำอะไรเพื่อใครแล้วจะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมา มันยากจริงๆ เหมือนฉันก็พยายามสร้างความดีนะ แต่มันไม่ได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะมาในเรื่องของความรัก สุขอาจารย์มองไม่เห็นความรักของคุณเลยอ่ะมีแต่รู้สึกถึงอารมณ์เก่าๆนอยดิ่งดาวกับสิ่งเก่าๆค่ะ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งซ้ำๆ สิ่งที่ผ่านไป ยังเก็บกอดความรู้สึกในใจไว้ แต่คุณกำลังโฟกัสกับเรื่องของครอบครัวบางคนเป็น single mom single dad มีลูก2คนปะมีลูก2คน มีลูก3คน สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบคือครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามาสักเท่าไหร่นะจ๊ะความรักของคุณมองดูแล้วเหมือนคุณกำลังเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต เพียงแต่คุณยังลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้ ยังวนเวียนกลับไปคิด ยังวนเวียนกลับไปรู้สึก อาจจะเจ็บบ้าง หน่อยหน่อยนึง เจ็บนิดนึงหน่อยนึง เจ็บไม่เยอะ เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์เนี้ยนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะไปดูคนรักของคุณกันใครก็ไม่รู้ว่าอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำอยู่ในความรู้สึก ใครคนนั้น ไปดูกัน เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ คนที่เลิกไปแล้ว อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณไม่มีแล้วอ่ะคุณกำลังเริ่มต้นใหม่หรือบางคน ลืมดู เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะใครคนนั้นของคุณคิดยังไงกับคุณโอ้ยคุณไปเจอ Emperor เนาะ ไปเจอคนที่ขายฝันไหมโอ้ผู้ชายในฝันค่ะ ผู้ชายในฝันผู้หญิงในฝัน หน้าตาดีฐานะดีชีวิตดีดีเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ ดูออร่าพราวๆ ชอบสั่งชอบ control เขาคิดยังไงกับคุณเขาบอกว่าคุณไกลเกินฝันแล้ว คุณกับเขาอาจจะเคย commit กันมาสร้างฝันร่วมกันไว้ แต่ตอนนี้คุณไกลเกินฝันแล้ว คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นตุลเมษ ราศีกุม เหมือนคุณไปไกลแล้ว บางคนคุณเป็นคนมีชื่อเสียง มีหน้ามีตาทางสังคม ไปไหนไฟส่องหน้าออร่าจัดเต็ม เขาอาจจะมองว่า คุณคงไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เขาเจ็บนะ เห็นคุณไปดีแล้วเขาเจ็บเจ็บ <laughs> เห็นได้ดี เห็นคุณได้ดีแล้วเจ็บเจ็บ เห็นคุณได้ดีแล้วแบบคงไม่กลับมาแล้วใช่ไหมอ่ะ เธอชีวิตเธอดีแล้วนี่ เธอไม่ต้องการฉันแล้วใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย เขาอยากได้อะไร เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เจ็บนะ10 ดาบนะ เขานอนจมกองเลือดอยู่เลยนะ เขาส่องคุณอยู่ ถ้าส่องได้ The Lover ค่ะ เขาอยากให้คุณกลับมาอยู่ในรักแบบนี้อีกสักครั้งได้ไหม อยู่เป็นความรักลับๆแบบนี้แหละ จริงแต่เขาอยากได้กลับให้คุณกลับมาเป็นความรักลับๆนะ เห็นแก่ตัวพอสมควรทีเดียวเชียวนะ แม่ เขาก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ เขาแค่คิดไง เขาแค่ฝันไง เขาอยากได้เราไง เราเสน่ห์แรงนะคุณเป็นคนเสน่ห์แรง คุณเป็นคนน่าหลงใหลได้ปลื้มมาก sex appeal เซ็กที่ดึงดูดนะจ๊ะทำให้คนบางคนหวั่นไหว แล้วก็มีความรู้สึกเครียด แล้วก็มีความทุกข์ คุณยังไม่เป็นปัญหาในใจของเขานะ เขาอยาก take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาอยาก take action ไหม มาดูซิเขาอยาก take ไหม โอ้โอ้ อยาก take เซอยากกลับมาจริงๆนะ อยากกลับมา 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 เขาต้องทนกับความรู้สึก ทนต่อความต้องการ ทนกับแบบฉันอยากได้เธอ เธอเป็น The Empress เธอเป็นคนที่ดูแลฉันที่ดี หน้าที่การงานดี ชีวิตเธอดีมากๆ ฉันอยากได้เธอแล้วก็อยากให้เธอกลับมา ฉันยังลืมเธอไม่ลง แต่ฉันก็ต้องทนกับความรู้สึกต้องการของตัวเองไว้ แล้วก็เดินหน้าไปกับความเจ้าชู้หรือเปล่า ประมาณเนี้ย ความรู้สึกถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ถ้าฝากบอกคุณได้ Two of Cups Love Love ฉันยังรัก ฉันยังต้องการใจของเธอกับใจของฉันยังตรงกันอยู่ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย เซ็งมากที่เธอไม่กลับมา เราห่างหายกันไปนานแล้ว เมื่อไหร่เธอจะกลับมา เขารอคุณอยู่จริงๆ เขารอคุณอยู่จริงๆ เขายังไม่ได้ลืมคุณ เขาอยากให้คุณกลับมา แต่ด้วยหน้าตาทางสังคมด้วยอีโก้จัดเต็มด้วยความรู้สึก อะไรอยากง้อนะ แต่กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะอ๋อเมื่อกี้ถามไปยังถามไปแล้วอ่ะ คุณล่ะ อยากฝากบอกอะไรกับเขา คนนี้บ้าง คนในความสัมพันธ์ คุณก็ยังคิดถึงเขาแล้ว ยังเฝ้ารออยู่ด้วยล่ะ แต่มันน้อยนิดแล้ว เพราะคุณกำลังไปกับชีวิตข้อว่าคุณบอกว่าสิ่งที่คุณจบมา สิ่งที่คุณเดินออกมานั่นน่ะ มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะตอนที่อยู่ก็ไม่ได้ดูแล ก็ไม่ได้ support ใจ ก็ไม่ได้ดูแลใจ อยู่ก็ไม่ได้ใส่ใจ มีแฟนเหมือนไม่มี หรือมีคนรักก็เหมือนไม่มี การจบไปแบบนี้ก็ดีแล้ว ถึงแม้ฉันจะเคยรัก เคยรักและยังรักยังผูกพันอยู่บ้าง บ้างนะ ก็ตาม ฉันจะเดินไปข้างหน้า ฉันจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองและเดินไปข้างหน้า อะไรที่มันจบก็ปล่อยมันไป อะไรที่มันยังอยู่ก็จะเก็บมันไว้ นี่คือคุณ The Devil ยังฝันถึงเขายังคิดถึงเขายังไม่เคยลืมเขาจากหัวสมองจากหัวใจกรรมลิขิต ความรู้สึกของคุณมันเชื่อมต่อกับเขาแต่ว่าเรานั้นเดินคนละเส้นแล้วนะจ๊ะระวังคุณมีเสน่ห์กับคนที่ มีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของมีเสน่ห์กับผัวชาวบ้านมีเสน่ห์กับเมียชาวบ้านก็ให้ระมัดระวังด้วยคนที่เข้ามาอาจจะไม่โสดอย่างที่คุณคิดสืบสาวเราเรื่องดีๆกับคนที่เข้ามาทุกๆคนนะจ๊ะสุขจ๋าโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFA 0329Y แล้วเจอกันค่ะ